สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนในส่วนของตี้ชีเคอร์นะคะ去医院อ่ะไปโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ในส่วนเนื้อหาของวันนี้นะคะ เราจะเรียนในหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด และ ห้าสิบสอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารบกวนเด็กๆเปิดหนังสือเรียนตามเลยค่ะ อ่ะ หัวข้อเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่า เย่เย่ข้านปิ้งนะคะ เย่เย่ตัวนี้นะคะ ในภาษาจีนก็คือคุณปู่นะคะ ข้านปิ้งนะคะ ก็คือไปหาหมอนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเย่เย่ข้านปิ้งก็คือคุณปู่ไปหาหมอนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนเนื้อเรื่องกันดีกว่าว่าจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ อ่ะ เขาบอกว่า 早晨，爷爷一副无精打采的样子，说头疼，有些不舒服นะคะ早晨爷爷一副无精打采的样子，说头疼，有些不舒服นะคะ ในภาษาจีนก็จะแปลว่า 早晨ก็คือตอนเช้านะคะ หรือเช้าตรู่นะคะ เย่เย่ก็คือคุณปู่นะคะ อีหรืออีก็คือหนึ่ง ฟู่ก็คืออาการนะคะ อู่จิงตาชาย สี่คำนี้นะคะก็คือ หงอยเหงานะคะ เตอะแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ย่างจือแปลว่าดูเหมือนนะคะ อ่ะ โชแปลว่าพูดนะคะ โถถึงคือ ปวดหัวนะคะ โยเซียแปลว่า มีนะคะ ปู้ชูฝูแปลว่า ไม่สบายนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคยาวๆนี้นะคะ ก็จะพูดถึงว่า 早晨爷爷一副无精打采的样子，说头疼有些不舒服นะคะ ก็คือตอนเช้านะคะ คุณปู่เนี่ยก็มีอาการเหมือนจะหงอยเหงานะคะ แล้วก็พูดว่าปวดหัว แล้วก็รู้สึกว่ามีบางอย่างที่ทำให้คุณปู่เนี่ย ไม่สบายนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า 奶奶有点紧张了，我跟奶奶说我陪爷爷去医院看病นะคะ 奶奶有点紧张นะคะ了我跟奶奶说我陪爷爷去医院看病นะคะ อ่ะ ประโยคนี้แปลว่าอะไรนะคะ อ่ะ ประโยคนี้นะคะ แปลว่า นายนายก็คือคุณยายนะคะอ่ะคุณย่านะคะ ขอโทษนะคะ นายนายก็คือคุณย่านะคะ โยเตียนนะคะ คือนิดหน่อยนะคะ จิงจางก็คือตื่นเต้นนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือตกใจก็ได้นะคะ เลอแปลว่าแล้วนะคะ วอแปลว่าฉัน เกิน นายนายโชอ่ะ วอเกินไหนนายโชก็คือพูดกับคุณยายนะคะ วอก็คือฉัน เผยก็คือไปเป็นเพื่อนนะคะ อ่ะ เย่เย่ก็คือปู่นะคะ ชี่คือไป อีเยี่ยนก็คือโรงพยาบาลนะคะ ข้านปิ้งก็คือหาหมอนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้奶奶有点紧张了我跟奶奶说我陪爷爷去医院看病นะคะ ก็จะแปลว่าคุณย่านะคะ ก็แบบตื่นเต้นนิดนึงเนาะ พอรู้ว่าคุณปู่ไม่สบายนะคะ ฉันเนี่ยก็เลยไปพูดกับคุณย่าว่า เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปเป็นเพื่อนคุณปู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็คือจะพาคุณปู่ไปหาหมอเองนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า我和爷爷来到医院我和爷爷来到医院นะคะ วอในภาษาจีนนะคะ แปลว่าฉัน เหอแปลว่าและนะคะ เยเย่ก็คือปู่นะคะ หลายเต้าก็คือมาถึงนะคะ อีเย่นก็คือโรงพยาบาลนะคะ วอเหอเยเย่หลายเต้าอีเย่นก็คือฉันและปู่เนี่ยมาถึงโรงพยาบาลนะคะ ต่อไปบอกอีกว่า护士小姐先给爷爷称体重นะคะ 护士小姐先给爷爷称体重นะคะอ่ะ 护士นะคะ แปลว่าพยาบาลนะคะ เสี่ยวเจียนะคะ แปลว่าคุณนะคะ ใช้สำหรับที่ว่าแทนผู้หญิงนะคะ เหมือนคุณพยาบาลนะคะอ่ะเหมือนคุณพยาบาลนะคะ 护士小姐ก็คือคุณพยาบาลนะคะ เซียนเกยนะคะ ให้ ให้จุดจุดจุดก่อนนะคะ เยเย่ก็คือปู่นะคะ เชิงถี่จงก็คือการชั่งน้ำหนักนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะ 护士小姐先给爷爷称体重นะคะ ก็เลยแปลว่าคุณพยาบาลเนี่ยก็ให้คุณปู่เนี่ยชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ ต่อไปบอกอีกว่าเหลี่ยงเช่ยา เหลี่ยงเช่ยานะคะ เหลี่ยงเช่ยาเราเรียนไปแล้วก็คือการวัดความดันนะคะ ต่อไปบอกอีกว่าเหลียงถี่เวินนะคะเหลียงถี่เวินนะคะเหลียงถี่เวินคืออะไรคือการ การอะไรลูกวัดอุณหภูมิถูกไหมคะวัดอุณหภูมิอ่ะต่อไปเขาบอกอีกว่า然后送爷爷去看医生然后送爷爷去看医生นะคะ然后แปลว่าหลังจากนั้นนะคะส่งก็คือส่งเยเย่ก็คือปู่นะคะชี่ไปข้านหาอีเชิงหมอนะคะอ่ะ然后送爷爷去看医生ก็คือหลังจากนั้นก็คือส่งคุณปู่เนี่ยไปหาหมอนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่าอีเชิงเว่นนะคะอีเชิงเว่นอีเชิงก็คือหมอนะคะอีเชิงก็คือหมอเว่นคือถามอีเชิงเว่นก็คือหมอถามนะคะถามว่า爷爷哪儿不舒服爷爷哪儿不舒服爷爷ก็คือคุณปู่นะคะ哪儿ก็คือที่ไหน不舒服ก็คือไม่สบายนะคะเพราะฉะนั้น爷爷哪儿不舒服ก็คือคุณปู่ไม่สบายตรงไหนหรอหรือมีตรงไหนที่แบบไม่โอเคบ้างนะคะต่อไปเขาบอกว่า爷爷说感冒了爷爷说感冒了还有点发烧还有点发烧นะคะ爷爷ก็คือปู่นะคะ说คือพูดนะคะ感冒ก็คือเป็นหวัดนะคะเหลอก็คือแล้วอ่ะ爷爷说感冒了ปู่บอกว่าปู่บอกว่าอะไรลูกอ่าเป็นหวัดแล้วนะคะเป็นหวัดแล้วนะคะแล้วเขายังบอกอีกว่าหายโยนะคะหายโยแปลว่ายังมีเจียนนิดหน่อย ฟาชาวคือการเป็นไข้นะคะ หรือว่ามีไข้นะคะ 还还有点发烧ก็คือแล้วก็ยังมีไข้นิดหน่อยนะคะ ต่อไปเขาถามว่า 医生问爷爷咳嗽吗医生问爷爷咳嗽吗นะคะ 医生ก็คือคุณหมอนะคะ 问คือถามนะคะ เยเย่คือปู่นะคะ 咳嗽คือไอนะคะ มาคือไหม อ่ะ 医生问爷爷咳嗽吗อ่ะ คุณหมอก็ถามว่าปู่อ่ะไอไหมนะคะ 头疼吗头疼吗头疼ก็คือปวดหัวถูกไหมคะ มาคือไหมนะคะ 头疼吗ก็คือปวดหัวไหมนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า爷爷说不咳嗽有一点头疼นะคะ爷爷说不咳嗽有一点头疼นะคะ爷爷ก็คือคุณปู่นะคะ 说คือพูดนะคะ ปู้ก็คือไม่เนาะ 咳嗽ก็คือไอนะคะ爷爷说不咳嗽ก็คือปู่บอกว่าไม่ไอนะคะ 有แปลว่ามีนะคะ 一点ก็คือนิดหน่อยนะคะ โถถึงคือการปวดหัวนะคะ เพราะฉะนั้น有一点头疼ก็คือมีอาการที่แบบปวดหัวนิดหน่อยนะคะ ต่อไปเขาพูดอีกว่า医生给爷爷听了心脏นะคะ医生给爷爷听了心脏แปลว่าอะไร 医生แปลว่าหมอนะคะ เกยหรือเกยแปลว่าให้ เยเย่ก็คือคุณปู่นะคะ ทิ้ง ซินจ้างนะคะ แปลว่าวัดความดันมีเหลอตรงกลางนะคะ แปลความหมายว่ากระทำแล้ว ทิ้งเหลอซินจ้างก็คือวัดความดันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะ อีเชิงเกยเยเย่ทิ้งเหลอซินจ้างนะคะ เลยแปลว่าคุณหมอก็ให้คุณปู่อะค่ะ วัดความดันแล้วนะคะ ต่อไป说爷爷感冒了没关系นะคะ说爷爷感冒了没关系นะคะ说แปลว่าพูดนะคะ เยเย่ก็คือปู่ 感冒ก็คือเป็นหวัดนะคะ เลอแปลว่าแล้วอ่ะ没关系ก็คือไม่ต้องกังวลนะคะอ่ะ说爷爷感冒了没关系นะคะ ก็คือก็จะหมอก็พูดว่าปู่เนี่ยเป็นหวัดแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หรือไม่ต้องกังวลนะคะ吃点药就好了吃点药就好了吃แปลว่ากินนะคะ点แปลว่าสักหน่อย 药แปลว่ายานะคะ จิ้วแปลว่าก็ หาวเลอก็คือดีแล้วนะคะอ่ะ吃点药就好了ก็คือกินยาสักหน่อยก็จะดีขึ้น หรือว่ากินยาสักหน่อยก็จะดีแล้วนะคะ ต่อไปบอกอีกว่า我放心了我放心了我ในภาษาจีนแปลว่าฉันนะคะ 放心ก็คือวางใจนะคะ หรือโล่งใจนะคะ เหลอแปลว่าแล้วอ่ะ我放心了ก็คือฉันโล่งใจแล้ว หรือฉันอ่ะสบายใจแล้วนะคะ ต่อไปบอกอีกว่า让爷爷坐下休息我去药房给爷爷拿药让爷爷坐下休息我去药房给爷爷拿药นะคะ ร่างก็คือให้นะคะ หรือแปลว่าเชิญก็ได้ เยเย่ก็คือปู่นะคะ จั่วนั่ง เซี่ยลง ซิวฉีก็คือพักผ่อนนะคะ ร่างเย่เย่จั่วเซี่ยซิวฉีก็คือให้ปู่นั่งพักผ่อนก่อนนะคะ วอแปลว่าฉัน ชี่แปลว่าไป เย่าฝางก็คือห้องห้องยาถูกไหมคะ หรือห้องจ่ายยานะคะ เกยให้ เย่เย่ปูนะคะ หนานำ เย่ายาอ่ะ我去药房给爷爷拿药ก็คือฉันก็จะไปห้องจ่ายยานะคะ เพื่อเอายามาให้ปู่ ต่อไปพารากราฟสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่า 看完病我和爷爷一起坐出租车回家。看完病我和爷爷一起坐出租车回家นะคะ 看完病นะคะ สามตัวนี้ก็คือหลังจากดูไข้เสร็จนะคะ ดูอาการเสร็จ หรือจะแปลว่าตรวจเสร็จนะคะ วอแปลว่าฉัน เหอแปลว่าและหรือกับนะคะ เยเย่ก็คือปู่นะคะ อี้ฉีแปลว่าด้วยกัน จั่วแปลว่านั่งนะคะ ชูจูเชอก็คือรถ แท็กซี่นะคะ หุยเจียแปลว่า กลับบ้าน อ่ะ 看完病我和爷爷一起坐出租车回家นะคะ ก็แปลว่า อ่า หลังจากที่ดูอาการเสร็จหรือหาหมอเสร็จนะคะ ฉันและก็ปู่เนี่ยก็พากันนั่งรถแท็กซี่กลับบ้านด้วยกันนะคะ ต่อไป 路上爷爷高兴地说我的孙女长大了会陪我看病了นะคะ เขาบอกว่า路上爷爷高兴地说我的孙女长大了会陪我看病了นะคะ อ่ะ เขาบอกว่าลู่ช่างนะคะ ลู่ช่างก็คือบนถนนนะคะ เย่เย่ก็คือปู่เนาะ กาวซิ่งนะคะ ก็คือการดีใจนะคะ เตอะคำเสริมน้ำเสียงนะคะ มาเสริมกาวซิ่งที่แปลว่าดีใจจริงๆนะคะ โชแปลว่าพูด วอในที่นี้แปลว่าฉันนะคะ เตอะแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของ ซุนหยี่แปลว่าหลานสาวนะคะ จางต้านะคะ แปลว่าโตหรือเติบโตนะคะ เหลอแปลว่าแล้ว หุ้ยแปลว่าสามารถนะคะ เผยก็คือการไปเป็นเพื่อนถูกไหม วอแปลว่าฉันนะคะ ข้านปิ้งคือการหาหมอหรือมาดูไข้นะคะ เหลอแปลว่าแล้ว เพราะฉะนั้น ลู่ช่างเย่เย่กาวซิ่งเต๋อชัว 我的孙女长大了会陪我看病了นะคะ ก็จะแปลว่าบนถนนเนี่ยคุณปู่เขาก็พูดด้วยความดีใจเนาะ บอกว่าหลานสาวของฉันเนี่ยโตเป็นสาวแล้วนะ แล้วก็สามารถที่จะพาฉันเนี่ยมาหาหมอได้แล้วนะคะ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายบอกว่า我听了心里乐滋滋的นะคะ我听了心里乐滋滋的แปลว่าอะไร我ในที่นี้นะคะ แปลว่าฉันนะคะ ทิ้งแปลว่าฟัง เหลอแปลว่าแล้ว ชินแปลว่าหัวใจนะคะ หลี่แปลว่าใน ซินหลี่ก็คือในใจนะคะ เล่อจือจือ เล่อจือจือก็คือรู้สึกเป็นสุขใจนะคะ รู้สึก เป็นสุขใจ เตอะนะคะ มาย้ำว่าเขาเล่อจือจือ ก็คือเขารู้สึกเป็นสุขจริงๆนะคะ อ่ะ我听了心里乐滋滋的นะคะ ก็คือพอเขาฟังจบใช่ไหม เขาก็รู้สึกว่าหัวใจเขาอ่ะมันมีความสุขนั่นเองค่ะ อ่ะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ตั้งแต่หน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ เย่เย่ข้านปิ้งนะคะ คุณปู่ไปหาหมอ อ่ะ早晨爷爷一副无精打采的样子，说头疼，有些不舒服。奶奶有点紧张了。我跟奶奶说，我陪爷爷去医院看病。我和爷爷来到医院，护士小姐先给爷爷称体重、量血压、量体温，然后送爷爷去看医生。医生问爷爷哪儿不舒服？爷爷说感冒了，还有点发烧。医生问爷爷咳嗽吗？头疼吗？爷爷说不咳嗽，有一点头疼。医生给爷爷听了心脏，说爷爷感冒了，没关系，吃点药多就好了。我放心了，让爷爷坐下坐下休息。我去药房给爷爷拿药。看完病，我和爷爷一起坐出租车回家。路上，爷爷感高高兴地说：“我的孙女长大了，会陪我看病了。”我听了心里乐滋滋的。อ่ะเขาก็พูดถึงอาการว่าเขาพาคุณปู่ไปหาหมอนะคะ เขาบอกว่าตอนเช้าตรู่เนี่ยคุณปู่ดูเหมือนแบบมีอาการที่แบบหงอยเหงาเศร้าซึมนะคะ แล้วก็พูดว่าปวดหัวเหมือนจะไม่สบายนะคะ พอคุณย่าได้ฟังคุณย่าก็ตกใจเนาะ เขาก็เลยบอกกับคุณย่าเนี่ยว่าไม่เป็นไรค่ะย่าเดี๋ยวเนี่ยจะไปเป็นเพื่อนปู่เอง จะพาปู่ไปหาหมอเอง หลังจากนั้นเขาก็พาปู่มาหาหมอนะคะ พอมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยพยาบาลก็ทำการชั่งน้ำหนักวัดความดันแล้วก็วัดอุณหภูมิให้คุณปู่นะคะ พอวัดเสร็จก็ส่งตัวคุณปู่เนี่ยไปหาหมอ พอตอนที่คุณปู่พบกันกับหมอเนี่ย หมอก็ถามว่าเนี่ยคุณปู่ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ปู่ก็เลยตอบไปว่าเขาอะรู้สึกเหมือนเขาจะเป็นหวัดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีไข้นิดนึง หมอก็ถามอาการต่อว่าแล้วคุณปู่เนี่ยไอไหมหรือปวดหัวหรือเปล่านะคะ ปู่ก็บอกว่าไม่ได้ไอ แต่ว่ารู้สึกว่าจะปวดหัวนิดนึง หลังจากนั้นหมอก็เลยมาวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ไม่ได้วัดความดันนะคะ เราซื้อเขียนผิดอ่ะวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ เราก็พูดกับคุณปู่ว่าคุณปู่เนี่ยเป็นหวัดแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวกินยาสักนิดนึงเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะคะ พอหลานได้ฟังเนาะ หลานก็รู้สึกโอเค วางใจแล้ว สบายใจ ก็เลยบอกคุณปู่เนี่ยนั่งพักก่อนนะคะ แล้วตัวเขาเนี่ยก็ไปรับยาที่ห้องจ่ายยามาให้ปู่ หลังจากที่ดูอาการหรือตรวจอาการเสร็จปุ๊บใช่ไหม เขากับคุณปู่เนี่ยก็พากันนั่งรถแท็กซี่กลับบ้านนะคะ ระหว่างทางเนี่ยปู่เขาก็ดีใจเนาะ แล้วก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยหลานสาวโตแล้วเนาะ สามารถที่จะพาเขามาหาหมอได้แล้ว พอเขาฟังเขาก็รู้สึกว่า เอ้ย รู้สึกดีอะเนาะ เราเหมือนแบบเป็นที่พึ่งพาให้คนในครอบครัวได้อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทเรียนของเรานะคะ การบ้านในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ อ่านบทเรียนเรื่องเย่เย่คันปิ้งนะคะ พร้อมสรุปใจความสำคัญนะคะ มาให้เราซื้อด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นงานกลุ่มนะคะ สามคน ให้อัดเสียงนะคะ หรือสะดวกเป็นคลิปวิดีโอก็ได้แล้วแต่เรานะคะ กลุ่มละ สามคน พร้อมบอกชื่อชั้นเลขที่ให้เราซื้อด้วยนะคะ สำหรับการเรียนของเราในวันนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคาบหน้าเราก็จะเรียนในส่วนของบทใหม่เนาะ อ่ะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือข้อคำถามเกี่ยวกับการอ่านหรือการแปลเด็กๆสามารถสอบถามได้เลยนะคะ อ่ะ สำหรับการเรียนของเราในวันนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ